สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชม เดินทางไป อำเภอมะขามนะครับ ในเขต วิสาหกิจชุมชนนะครับ ลักษณะการเดินทางนะครับท่านผู้ชม ในเขตพื้นที่ตรงนี้อยู่ ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ยี่สิบสอง เมตร เอ่อ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม เป็นเขตพื้นที่ที่ สวยนะครับ บรรยากาศดี น้ำตกลำธารก้อนหินนะครับ ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยาก พร้อมกับที่พักนะครับ แล้วก็สวนทุเรียน สวนมังคุด สวนผลไม้ต่างๆนะครับ ผมมีที่แปลงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นพื้นที่ แปดสิบสี่ ไร่นะครับ ในนสสามกนะครับ แล้วก็หัวไร่ปลายนาอีกสิบกว่าไร่นะครับ รวมประมาณสักร้อยไร่นะครับท่านผู้ชม เป็นพื้นที่ที่อยู่ ใกล้ๆกับตรงนี้นะครับ กระเถิบเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่ สวยกว่านี้นะครับ เป็นสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งขวามือจะมีอยู่สี่ไร่นะครับ แล้วก็ซ้ายมือมีอยู่แปดสิบไร่นะครับ แปดสิบกว่าไร่นะครับท่านผู้ชม เป็นสวนผลไม้รวมนะครับ มีทุเรียน มีสละ มีมังคุดนะครับ มีลำไย มีปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ส่วน ตรงนี้ผมจะถ่ายทำตรงสวนข้างๆนะครับ สวน วิสานะครับ เป็นสวน รีสอร์ทสไตล์สวนผลไม้นะครับ สไตล์สวนทุเรียนที่ทำเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นวิสา สวน สวนวิสานะครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ติดกันเลยไปอีกนิดนึง ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม เป็นลำธารลักษณะเดียวกันตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปตกแต่งนะครับ แล้วก็ ปรับ พื้นที่ให้มันเป็น รีสอร์ท ปรับพื้นที่ให้มันเป็นที่สวยงามนะครับ มันจะลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ที่ผมเคยไปถ่ายแล้วมันไม่สวย เพราะว่ามันเป็นป่าอยู่นะครับ มันไม่มีใครเข้าไปปรับปรุงนะครับ ถ้าเราเอามาพัฒนานะครับ มันจะสวยนะครับ น่าจะสวยกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นสองฝั่งแล้วก็ลักษณะยาวนะครับ ลักษณะพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ เหมาะในการที่จะทำรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ทำสวนทุเรียนเนื่องจากว่า เป็นพื้นที่ที่ อยู่ต้นน้ำนะครับ ลักษณะของน้ำจะเป็นน้ำใสสะอาดนะครับ ที่ไหลลงมาจากเขานะครับ เป็นเขื่อน ทุ่งเพลนะครับ แล้วก็ปล่อยมาทั้งปีนะครับ เป็น มีน้ำทั้งปีนะครับ น้ำไหลทั้งปีนะครับท่านผู้ชม นี้ จะเป็นลักษณะของการจัดทำเป็นรีสอร์ทแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ นักลงทุนต่างๆที่ เข้ามาติดตามทางช่อง Durianทุเรียนนะครับ ที่เข้ามา ดูนะครับ ใครสนใจที่อยากได้จะได้ สวนทุเรียนและทำเป็นบรรยากาศรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ทำเป็น อย่างนี้นะครับ สวยงามตามธรรมชาตินะครับ ปรับปรุงให้มันพอเหมาะนะครับ ติดต่อผมมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก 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 ห้า สาม นะครับ ผมมีพื้นที่ให้ ในการที่จะ เสนอขายให้นะครับ เป็นพื้นที่ มันเป็นผลไม้รวมนะครับ แล้วก็ มีทุเรียน มีทุกอย่างนะครับ ถ้าเราไปปรับปรุงแล้วแต่ที่เราจะ ทำนะครับ เนื่องจากว่าที่ตรงนั้นมันเป็นไม่มีคน ดูแลนะครับ ไม่ได้คิดจะทำเป็นรีสอร์ทนะครับ พอดี จะขายออก เนื่องจากว่า มันมาทำไม่ทัน เจ้าของเขามีสวนเยอะนะครับ มาทำไม่ทันนะครับ อยากจะขายออกสักสวนหนึ่งเพื่อที่จะไปดูในพื้นที่ใหญ่นะครับ พื้นที่ใหญ่เป็นพันไร่นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนนะครับ ใครที่ต้องการอยากจะ ทำสวนทำรีสอร์ทสไตล์ สวนในรีสอร์ทหรือรีสอร์ทในสวนนะครับ เป็นพื้นที่ที่ติดลำธารนะครับ สวย ลักษณะของลำธารจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมมาถ่ายทำ เป็นลูกค้าประจำของผมนะครับ เป็น คนรู้จักกันนะครับ เรามาถ่ายทำติดติดกันนะครับ เลยขึ้นไปอีกนิดเดียว นะครับ สวนวิสาสวน อยู่ บ้านทุ่งเพนนะครับ อำเภอ ตำบลฉมันนะครับ อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ สวนทุเรียนถ้าทำในลักษณะพื้นที่ตรงนี้จะเป็น ดีนะครับท่านผู้ชมต้นน้ำน้ำไม่เคยขาด ถ้าตรงนี้น้ำขาดจันทบุรีก็น้ำแห้งนะครับท่านผู้ชม รับรองว่าจันทบุรีน้ำแห้ง สวนที่อื่นตายหมดนะครับ ถึง แต่ที่ตรงนี้จะเป็นต้นน้ำนะครับ พื้นที่ตรงแถวนี้ไม่ได้ลุกเข้าไปในเขตป่าสงวนนะครับ หรือเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับ เป็นพื้นที่ที่ ทำการเกษตรและก็ที่พักอาศัยนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งบรรยากาศมันดีนะครับ ทาง จังหวัดจันทบุรีได้ ทำเป็นแนวนะครับวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยว ทุ่งเพนนะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นร้อยรีสอร์ทนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ น้ำสะอาดน้ำใสนะครับอากาศเย็นสบายลม สบายๆนะครับ เผื่อมีท่านผู้ชมนักลงทุนที่เข้ามาติดตามทางช่องทุเรียนทุเรียนนะครับ ได้เข้ามาชมนะครับอยากได้พื้นที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อผมมานะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก หก ห้า สามนะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับที่อยากจะลงทุนแล้ว ไม่มีความรู้หรือไม่มีใคร สร้างเป็นสวนวางแผนเป็นสวนให้นะครับก็ ติดต่อมาคุยได้นะครับเรามีทีมงาน consult นะครับในการที่จะสร้างสวนทุเรียนให้มันเป็นระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบน้ำนะครับระบบไฟนะครับระบบน้ำอัจฉริยะนะครับระบบน้ำ ระบบความชื้นที่ตรวจสอบได้ทาง โทรศัพท์นะครับตรวจสอบได้ทาง กล้องวงจรปิดนะครับดูแลตาม ในมุมกว้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดการสวนได้อย่าง ถ้าเราไม่ได้อยู่เราที่นี่เราก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ส่ง มาดูได้นะครับท่านผู้ชม ก็ติดต่อผมมานะครับผมมีทีมงานที่ทำเขียนแปลนนะครับเขียนพิมพ์เขียวนะครับในการที่จะ วางแผนในการปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็ ทำให้มันเข้าระบบวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ไล่ระดับน้ำนะครับไม่ให้น้ำขังนะครับไม่ว่าจะ การใช้พื้นที่ให้มัน ให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ การปลูกที่ถูกต้องนะครับตามวิชาการที่ ทุเรียนมันชอบนะครับเราสามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับ ทุเรียนเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะปลูก ในรูปแบบของชาวสวนแบบโบราณที่จะให้มันแข็งแรงนะครับ ถ้าเราเร่งมันมากมันก็จะเป็นเหมือนลูกโป่งนะครับมันจะแตก ถ้าเรา รู้จักวิธีการที่จะทำยังไงให้มันมีการผลักดันตัวแร่ธาตุในดินขึ้นมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ทุเรียนต้นทุนถูกมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องการปลูกนะครับหรือว่าการดูแลรักษาหรือการให้ผลผลิตนะครับ ต้นทุนถูกมากนะครับถ้าเรารู้เคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับติดต่อติดตามนะครับ ทางช่องทุเรียนทุเรียนนะครับเราจะเสิร์ฟเคล็ดลับเสิร์ฟกุญแจไปสู่ความ สำเร็จเสิร์ฟกุญแจ ส่งกุญแจให้เพื่อที่จะทำสวนทุเรียนที่ต้นทุนที่ต่ำนะครับเส้นผมบังภูเขานะครับเรื่องของตัวแร่ธาตุเรื่องของอาหารของทุเรียนเรื่องของ การจัดการสวนอีกรูปแบบหนึ่งที่ ประหยัดนะครับแล้วก็ต้นทุนที่ต่ำนะครับคุณภาพมันจะดีนะครับ อนาคตนะครับถ้าท่านผู้ชมที่เป็นชาวสวนไม่ได้ มาศึกษาในเรื่องของอาหารของทุเรียนหรือแร่ธาตุในทุเรียนนะครับ ในการผลักดันหรือการใช้ประโยชน์หรือการสร้างความเหมาะสมนะครับท่านจะมีต้นทุนที่สูงนะครับแล้วก็คุณภาพของทุเรียนจะไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าการผลักดันของตัวแร่ธาตุ ที่เป็นปลีกย่อยต่างๆที่มีประโยชน์นะครับมันขึ้นไม่ได้นะครับ สิ่งที่นักวิชาการคาดหวังจากการที่ใส่เข้าไปไม่ว่าจะพ่นทางใบหรือทางดินนะครับ มันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามันต้องอาศัยปัจจัย ที่เป็นไบโอเคมีนะครับหรือไบโอ พวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับไส้เดือนนะครับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับระบบนิเวศนะครับในการช่วยเหลือในการที่จะ ประสานในการที่จะ balance นะครับ เพื่อให้มันขึ้นไปอย่างเหมาะสมพอสมดุล ในการที่จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิต